วันนี้เราจะมาสุ่มอะตอมิกเออมันต้องเอออีกอะไรเอออะไรตลอดเนี่ย อะไรก็เออเออเอออะไรกูเนี่ย เรามีตัวร้อยแปดสิบใบพอดีเป๊ะๆเลย มามามา ขอแบบ ขอเหลือตัวไม่ให้กาโลมั้งไม่อย่าอย่าอย่าการันตีได้โปรด โอ้ไม่ก็เออ ห้าสิบใบค่อยกดสุ่มแล้วกัน เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้อะตอมิก เฮ้ยยี่สิบใบออกไอ้ตากูเกิดไม่เคยเห็น เออ ไม่มีอะไรที่ฉันฟันไม่ขาด มาหินมาเลยมาไหนๆก็ล้างล้างดีแล้ว โอ้สีม่วง เอาไปเออมาตาหน้าคือกด มาสิบใบ มาต้องมาแล้ว ปุ๊บอืม เออ ก็น่าหวังเลย เข็มปี้เลย มีคนส่งยังมีคนส่งอะตอมิกอยู่เหรอ ที่อย่างนั้นนะ มาหกสิบใบ ต้องมาแล้วพี่ชาย ยังไง ขอไอหินอะตอมิกอะไม่เอาหินฮีโร่ไม่เอาหินฮีโร่ ไม่เอาฮีโร่เกมดี โอ้ยอยากการันตีเลยได้โปรด หน้ากากหวาน โอ้เกลือ สักร้อยยี่สิบสักร้อยสามสิบให้ส่งใหม่ แล้วกดได้กี่ใบวะเจ็ดสิบเออแปดสิบ ไม่ใช่เจ็ดสิบเมื่อกี้ใบที่หกสิบนี่หว่า เพราะอะตอมิกออกออกใบที่สิบป่ะ อยู่เท่าไหร่วะ อ่ะแปดสิบใบไม่มีแล้วอย่าไปหวัง ไม่คาดหวังแต่ก็ไม่ผิดหวัง เก้าสิบ เงียบอยู่เงียบอยู่เงียบ เงียบ มาเถอะนายต้องมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอา ขอหินหินอะตอมิกนะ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  โอ้ ดาร์กชายโอ้โหเอ้ย เออนี่ไปล้างดี ต้องมาแล้ว ม่วงมาเชียว เออ ยุง โอ้ my god อย่าการันตีเลยนะ please please อย่าการันตี <laughs> ไหวละ เหลือไว้ให้สุ่มกาโร่บ้าง เอาวะ ชินอะตอมิกเร็วอะตอมิก โอ้ โหกำลังลุ้น อะไรวะเนี่ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อใต้ดิน โอ้โหจบแล้วเจริญการันตี เออเธอ โหสามไม่สุ่มไปซื้อแฟงแล้วนะ แฟงก็ตัวไม่พอมาสุ่มอะตอมิกก็ยังเกลือ เฮ้ยจะไปกดทำไมวะเนี่ย กดข้ามสิเออลืมอะไรก็การันตีแล้ว มันจะทันกาโร่ไหมเนี่ย จะกดประกอบเอาไว้ไหนวะเนี่ยเอ้ย ไม่ได้สมนานมันหัว ไปรีบๆเลย ยังไงก็การันตีแล้ว หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะเกมนี้งกเกิน ท้อ ไปยี่สิบใบได้เอว เออไม่ต้องมาก็ได้ไปไม่ต้องมาหรอกเออเอามาเอามาก็ทำมาสองไม่ได้ มาสิบใบสุดท้ายขอลุ้นสักหน่อยแล้วกัน มีเอ้ยมีได้อะไรวะน่าจะได้ตัวแหละ อะตอมิก เศร้า หมดกันตัวแล้ว โอ้เก็บมาตั้งนาน เออเค็มปีเลยกู เอาละเก็บไว้ให้กาลูกก็ได้ อืม เก็บไว้ให้กาลูกเลยเหลือสองอัน อยู่ไหนวะ อะตอมิกนะอะไรนี่ เอาเพิ่มมา มาตื่น อืม ช่วงคิงคิงอืมกระจกแตกอ่ะ อ่ะสกิลหน่อยกัน ย่อยยับในหมัดเดียว เหี้ย มันเป็นดาบไปเลย สร้างความเสียหายโดยการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งแก่ศัตรูเป้าหมายแนวตั้ง ด้วยหกร้อย หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกำลังโจมตี ยิ่งอ่านเรื่องยิ่งปวดหัว แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ให้อะตอมิกอยู่ล่างได้เลยไม่ใช่กระบองเหล็ก ออกมา แหละเอามา เดี๋ยวเขาโยนโซนิกมาอัพให้รอก่อน กรอบแดงกรอบแดงบวกหนึ่ง
Two thousand years later.
หมด ขอกระบองเหล็กเลยกัน โอ้ใช่ อืม ไว้กระบองอีกเอ้ยถอดออกมา ตอนนี้อะตอมิกรับพลังโจมตีหกแสนห้านะ ตีหัว นี่ ไหวไหมนี่ได้ไหม จะไหวไหมเนี่ย ปากหวาน ลืมเปิดต่อ เพลงประดันใจ ฮีโร่กระนำ ล้านเจ็ด เออเก้าล้านไปแรง สามล้านแปด เลือหินทลายฟ้า สองล้านเก้า สองล้านเก้ายี่สิบเก้าล้านนี่ก็สองล้านเก้าไม่น่าถึงยี่สิบเก้าล้านหรอก ไม่ถึงไม่น่าถึงเลย ปั่นกระบอกเล็ก เอ้ยเพิ่งเห็น นี่ติดไม่ยอแค่ตัวเดียวนี่หว่า ไม่กันไอ้กระบองเหล็กทำงาน ระเบิดพลังถล่มดาว สองล้านสี่ ชลาโมด เป็นอะไรจีกี้ ระเบิดไป อืมเดี๋ยวหายแล้ว เสียของเขาแรงกว่าเยอะเลยว่ะ กระบองเหล็กก่อนนะ เอาลูกไฟ แล้วก็หวานเงินไป ชนะเด็กบนเพลงมาใจ ตบเอา เรียกว่ากระนำ อืม เอาตายคิดท้อนตาย ปาดชิง ชิง เรื่องหินทลายฟ้า หกล้านห้า ไม่น่าเมื่อกี้ไม่น่าถึงยี่สิบเก้าล้านหรอกเออ แรงมากเลยยี่สิบเก้าล้านเนี่ย เราอาทิตย์เราไม่มีลูกไฟวะ ทำไมไม่มีลูกไฟวะ น่าจะพอดูไม่ติพอดูไม่พอ ล้านสี่โคตรเบาเลยเนี่ย เอ้ามีติด้วย อุ้ยกระบอกเหล็กอ่าเขียตาย ไม่มีติ กระบอกเหล็กพัน ชระโมด นี่ไง กระบอกเหล็กอะ จะเป็นขี้ซึมสี่ล้านชนะ มันจะชนะเลย แล้วตีคนไม่โหดนะ